ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เปิดเส้นทางพายุโนรูพุ่งเข้าไทยประกาศแล้วประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของเส้นทางพายุโซนร้อนโนรูที่มีทิศทางจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยโดยล่าสุดอัปเดตเส้นทางในด้านของเส้นทางของพายุโซนร้อนโนรูจะเคลื่อนตัวจากบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวมีทิศทางมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเข้าสู่พื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่บริเวณอีสานทางตอนกลางเยื้องตอนล่างโดยนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จังหวัดยโสธรร้อยเอ็ดรวมถึงใกล้เคียงกับบริเวณจังหวัดมหาสารคามชัยภูมิและบริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลต่อไปนะครับส่วนในด้านของทิศทางการเคลื่อนตัวจากโมเดล จี เอฟ เอส windy ดอท คอม เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับส่วน จี เอฟ เอส windy ดอท คอม นะครับคาดการณ์ในด้านของเส้นทางพายุโซนร้อนโนรูจะเคลื่อนตัวจากบริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับทางตอนบนของฟิลิปปินส์และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่เวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างและหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต่อนะครับก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และคาดว่าจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองโมเดลนี้ใกล้เคียงกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับโมเดลของ จี เอฟ เอส windy ดอท คอม ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่อุบลราชธานีส่วน อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งนะครับใกล้วันแอดมินคาดว่าในด้านของตัวพายุน่าจะเคลื่อนต่ำลงมาให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญนะครับระหว่างสองจังหวัดนี้ ก็เห็นเห็นกันนะครับในหลายๆลูกที่เข้านะครับส่วนมากก็จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณระหว่างสองจังหวัดนี้นะครับทั้งอำนาจเจริญและอุบลราชธานีดังนั้นนะครับพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่ทางตอนบนจนถึงทางตอนล่างต้องระวังฝนตกหนักฝนตกหนักมากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเข้ามานะครับจากผลกระทบของในด้านของพายุโซนร้อนที่จะขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างก่อนที่จะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับและเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยแต่ถึงกระนั้นนะครับก็จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะครับซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่แจ้งเตือนในเรื่องของพายุโซนร้อนโนรูในขณะนี้เป็นฉบับที่หนึ่งแล้วนะครับ โดยนะครับในด้านของพายุดีเปรสชันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนโนรูแล้วและจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลางวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนซึ่งพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กันยายนซึ่งจะส่งผลกระทบให้ทุกภาคนะครับทั้งภาคเหนืออีสานมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากลมกระโชกแรงโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะครับต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเก้า กันยายนขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักจนถึงหนักมากฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำที่จะได้รับผลกระทบกันนะครับส่วนในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้นะครับปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้ปกคลุมทะเลอันดามัน ปกคลุมทะเลอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางนะครับประเทศไทยจึงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำในระยะนี้ไว้ด้วยส่วนพายุโซนร้อนโนรูนะครับจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ตอนกลางในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนกลาง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า จะกระทบกับพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ภาคเหนือ ซึ่งพื้นที่ฝนในวันนี้จะเพิ่มมากขึ้นนะครับมากที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รองลงมาภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้บางเขตบางพื้นที่ เน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล พังงา และภูเก็ต ตั้งแต่กระบี่ขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่ตรังลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อนโนรู ที่จะมีทิศทางเคลื่อนตัวพุ่งเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก เป็นบริเวณกว้างนะครับ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ซึ่งฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรง จะเน้นเป็นพิเศษที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ขอให้ติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ